สวัสดีค่ะวิวค่ะ
สวัสดีค่ะโบค่ะ
สวัสดีค่ะ อายค่ะ
และตอนนี้ค่ะเราอยู่ในรายการ EDU Tech ค่ะแล้วก็อยู่กันที่สระน้ำสุริโยไทยนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่เป็น Green and Clean University หรือที่เรียกกันว่ามหาลัยสีเขียวนั่นเองค่ะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากนะคะ กับมหาวิทยาลัยนเรศวรของเราค่ะ รอบๆมหาวิทยาลัยนะคะ จะประกอบไปด้วยสระน้ำน้อยใหญ่ค่ะ ที่ก่อตั้งขึ้นมาพร้อมๆ กับมหาวิทยาลัยของเราค่ะ เราจึงถือตั้งชื่อนะคะ ตามพระบรมวงศานุวงศ์แห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ เพื่อเป็นที่ประจักษ์นะคะ กับมหาวิทยาลัยนเรศวรของเราค่ะ
ความรู้แน่นๆกันไปเลยนะคะ วันนี้เราเลือกวันดีมากเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้อากาศดีมาก
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นอกจากจะเป็นสระน้ำจะเป็นที่อนุรักษ์ธรรมชาติแล้วนะคะ ก็ยังเป็นโดยรอบแล้ว ก็ยังมี ให้พักผ่อนหย่อนใจอีกด้วยค่ะ
ค่ะ กิจกรรมที่เราจะพบได้บ่อยๆ รอบๆสระนี้นะคะ ก็คือให้อาหารปลา ออกกำลังกาย หรือจะนั่งเล่น เดินเล่น รอบๆรอบๆสระก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วที่นี่นะคะยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสวยงามที่สุดในมอเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่พระอาทิตย์ตกนั้น จะตก
เป็น
ตรงนี้พอดีแล้วก็จะส่องประกายกับน้ำสวยงามมากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราไปพบกับบรรยากาศกันเลยค่ะ ไป